มาในส่วนของการวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจของไทยกันบ้างนะคะ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการระดมกูรู เปิดเวทีเสวนาถอดรหัสเศรษฐกิจไทยท่ามกลางความขัดแย้งโลกค่ะ ท่ามกลางความขัดแย้งจากภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดผลกระทบทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย ดังนั้นการมองหาแนวทางและโอกาสในการปรับตัวในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ และเตรียมความพร้อมรับมือกับอนาคตที่ท้าทายอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนั้น เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายจำเป็นต้องศึกษา และหาทางรอดไปพร้อมๆกันศูนย์บริการวิชาการคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้มีการเปิดเวทีเสวนาวิชาการเศรษฐกิจไทยภายใต้เงาความขัดแย้งโลก วิกฤตโอกาสและทางรอด เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวคิดและประสบการณ์จากนักวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญทั้งจากภาครัฐ เอกชน ธุรกิจ และภาคการศึกษา ตลอดจนครูนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เพื่อให้การวิเคราะห์สถานการณ์ มองหาโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับอนาคตที่ท้าทายอย่างยั่งยืน โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ปรัตถพรหมมี คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ เป็นประธานเปิดงาน และมีผู้สนใจเข้าร่วมอย่างคับคั่งค่ะ
ภายในงานจัดให้มีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อสหรัฐจีนในเกมภูมิรัฐศาสตร์โดย Keynote Speaker รองศาสตราจารย์ดร.อักษรศรีพานิชสารนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจจีนและผู้มีชื่อเสียงระดับประเทศอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเสวนาวิกฤตโอกาสและทางรอดของเศรษฐกิจไทยโดย3กูรูเศรษฐกิจระดับประเทศและภูมิภาครองศาสตราจารย์ดร.อักษรศรีเปิดเผยว่าท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้ไทยควรทำนโยบายอุตสาหกรรมฮาลาลแบบครบวงจรทั้งการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงสร้างมาตรฐานที่เป็นสากลมีระบบการขนส่งและท่าเรือฮาลาลหากไทยมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนในการเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมฮาลาลที่มีคุณภาพสูงก็น่าจะเจาะตลาดสินค้าฮาลาลได้มากขึ้นดังนั้นสิ่งสำคัญสำหรับสินค้าไทยคือการสู้ด้วยคุณภาพเน้นป้อนตลาดระดับบนครับ
ประเทศมุสลิมหรือประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยตอนนี้กำลังซื้อเขาสูงมากค่ะแล้วคนเหล่านี้เขาบริโภคอะไรล่ะคะเขาก็บริโภคสินค้าฮาลาลถูกไหมคะแต่คราวนี้เนี่ย เวลาเราจะทำเรื่องฮาลาลเนี่ยเราก็ไม่ใช่ทำแบบ สักแต่ว่าทำแต่เราต้องทำแบบครบวงจรนะคะ อย่างเช่นเราจะต้องเนี่ยแหละเรื่องของฮาลาล supply chain แม้กระทั่งท่าลงท่าเรือเราก็ต้องเป็นฮาลาลหรือว่าประเทศไทยเราเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็ต้องทำโรงแรมฮาลาลหรืออะไรก็ตามที่เป็นเรียกว่าได้มาตรฐานแบบระดับ5ดาวอย่างเงี้ยค่ะที่ให้พวกเศรษฐีตะวันออกกลางเหล่านั้นได้มาใช้เงินที่เราทั้งมากินมาใช้มาเที่ยวมาบริโภคก็เลยมองว่าเป็นตลาดสห ศักยภาพสูงมากค่ะนะคะ
ด้านคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์กล่าวว่าในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนทั้งด้านรัฐศาสตร์เศรษฐกิจเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมการวิเคราะห์ผลกระทบและหาแนวทางปรับตัวจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยซึ่งมีบทบาททั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกเวทีวิชาการในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้มุมมองและความคิดเห็นเชิงนโยบายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยมองว่าการเสวนาวิชาการเศรษฐกิจไทยภายใต้เงาความขัดแย้งโลกวิกฤตโอกาสและทางรอดในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งในเชิงวิชาการและการประยุกต์ใช้จริงและสามารถต่อยอดสู่การพัฒนานโยบายเศรษฐกิจและสังคมไทยให้สามารถก้าวผ่านความท้าทายและคว้าโอกาสใหม่ๆได้อย่างมั่นคงค่ะ
กิจกรรมเสวนาวิชาการวันนี้นะคะ จริงๆเป็นภารกิจที่ศูนย์บริการวิชาการของคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นคนริเริ่มดำเนินการนะคะ จริงๆขอเท้าความไปก่อนว่างานบริการวิชาการเนี่ยเป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยทุกแห่งที่จะต้องทำมอ.เองโดยทุกคณะอย่างคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราทำงานด้านบริการวิชาการเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นศูนย์บริการวิชาการเนี่ยค่ะของคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยมีกิจกรรมสำคัญก็คือแน่นอนเพื่อรับใช้สังคมเป็นเป้าหมายหลักของเราเลย แต่วิธีการรับใช้สังคมของเราก็คือการให้ความรู้ค่ะ มันอาจจะไม่มี solution ที่ดีที่สุด แต่มันจะเป็นคำตอบที่เหมาะที่สุดภายใต้เงื่อนไขต่างๆค่ะ ก็ฝากคณะเศรษฐศาสตร์แล้วก็ศูนย์บริการวิชาการของคณะไว้ด้วยนะคะ